ว่าการไลฟ์แนวตั้งและไลฟ์แนวนอนนะครับ มีคนมาชมยังไง ทีนี้นะครับไลฟ์สิบแปดเป็นไลฟ์แนวนอนนะครับ มีคนมาดูหนึ่งครั้ง ซึ่งก็คือผมเองที่กดเข้าไปมอนิเตอร์ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เราเข้ามาดูนี่ครับไลฟ์สิบเก้านะครับ เป็นไลฟ์แนวนอนนะครับ มีคนดูร้อยสี่สิบสองคนเลยนะครับ คนดูพร้อมกันถึงสิบแปดนะครับ ดูการเข้าถึงนะครับผมไลฟ์แนวนอนนะครับ มีการแสดงผล สิบเก้า ครั้งนะครับ เราดูตรงนี้ครับ แหล่งที่มาของการเข้าชม ฟีเจอร์การเรียกดูครับ ต้องเห็นนะถึงจะเรียก ก็คือเรียกในเรียกดูถึงจะเห็น ซึ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายนอกเป็นศูนย์เลยนะครับ อันนี้ที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะให้ดู ดูไลฟ์สิบเก้านะครับ นี่ครับ วิธีที่คนพบไลฟ์นี้นะครับ ฟีดการถ่ายทอดสดแนวตั้งเห็นไหมครับ YouTube ดันฟีดตัวนี้ขึ้นไปถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยตรงหรือไม่ทราบนี่คือทั่วๆไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟีเจอร์การเรียกดูเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ดูเทียบดูกับไลฟ์สิบแปด เนี่ย ถ้าเราไลฟ์แนวนอนจะมีคนดูหรือคนเห็นเนี่ยแค่จากการกดที่ฟีเจอร์การเรียกดู แต่ว่าถ้าเป็นไลฟ์แนวตั้งเนี่ย YouTube จะเนี่ยดันฟีดการถ่ายทอดสดแนวตั้งให้ด้วย เป็นหลักใหญ่เลย แล้วก็มีอื่นๆที่แบบกระเด็นกระเด็นมาอีกนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจากไหนเหมือนกัน แต่ว่าฟีเจอร์การเรียกดูเนี่ยคือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราไลฟ์แนวนอนเนี่ย คนดูเป็นแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของไลฟ์แนวตั้งนะ เออ ไม่ ไม่ ไม่โอเคเลย เพราะว่านี่มันมีฟีเจอร์อื่นของ YouTube ที่ดันไว้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าไลฟ์แนวนอนเนี่ยไม่มีเลยนะ มีแต่ฟีเจอร์การเรียกดู เพราะฉะนั้นการไลฟ์ต้องไลฟ์เป็นแนวตั้งเท่านั้น ถ้าการไลฟ์แบบแนวนอนเนี่ยก็คือจะต้องมีฐานผู้ชมพอสมควรเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีฐานผู้ชมนะ การไลฟ์แนวตั้งในช่วงเวลาพีคๆอย่างช่วงวันเสาร์อะไรเงี้ย ก็จะช่วยทำให้คนเข้ามาเห็นไลฟ์เราแล้วก็เข้ามาเป็นผู้ติดตามเราได้มากขึ้น ก็ผมก็ใช้วิธีนี้ในการแบบเรียกหาผู้ติดตามช่องนะ ก็ใครดูก็ได้ประโยชน์ก็เอาไปใช้นะ แต่ว่าผมจะมาไลฟ์เพื่อที่จะดันให้มีผู้ติดตามมากขึ้น แล้วก็ตัวคลิปก็จะเผยแพร่เหมือนเดิมแหละ เพราะว่าตัวตารางคลิปที่ออกและงานที่ตัดต่อทำมันมีมันมีอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ก็จะมาเหลือแค่ไลฟ์แนวตั้งที่จะมาหามาหาผู้ติดตามมากขึ้น ส่วน Shorts ไม่ค่อยทำนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบถ่ายแนวตั้ง ก็จะแนวตั้งก็จะแค่ไลฟ์นี่แหละ โอเค ขอบคุณมากที่รับชม ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ ไลฟ์แนวตั้งคนดูเพียบ